สวัสดีครับ คลิปนี้จะเสนอวิธีการจัดการรายวิชานะครับ เริ่มตั้งแต่การแก้ไขชื่อรายวิชาให้เป็นชื่อวิชาของท่านเองนะครับ แรกสุดเราก็ต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน แนะนำนิดนึงนะครับ ในกรณีที่ท่านใช้เครื่องคอมพิวเตอร์สาธารณะทั่วไป อย่าให้เครื่องจำชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านของท่านนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน แต่ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นเป็นของท่านเอง ให้มันจำเลยก็ได้นะครับ จำชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านไว้ก็ได้ ไม่เป็นไรนะครับ เราใส่ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้ท่านไปที่รายวิชาของท่านนะครับ ถ้าไม่เจอก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่รายวิชาทั้งหมดแล้วก็ค้นหาพิมพ์ชื่อของท่านเข้าไปนะครับ กด Enter หรือคลิกที่รูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้นะครับ ท่านก็จะเจอรายวิชาของท่านเองนะครับ หลังจากนั้นเลือกรายวิชาที่ต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ กดเข้าไป อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของรายวิชาเริ่มต้นนะครับ กำหนดเป็นรูปแบบหัวข้อไว้นะครับ เมนูแถบด้านข้างตรงนี้สามารถให้ปรากฏหรือซ่อนไว้ก็ได้นะครับ แถบด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงสามขีดตรงนี้ ถ้าอยากให้ปรากฏก็กดอีกครั้งหนึ่ง แถบด้านข้างตรงนี้ก็จะปรากฏนะครับ แรกสุดในตอนนี้จะแนะนำให้ท่านแก้ไขชื่อรายวิชาให้เป็นของท่านก่อน ถ้าท่านเข้ามาแล้วนะครับ ตรงแถบด้านบนนี้ ปุ่มสามปุ่มด้านบนนี้จะเป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยท่านให้แก้ไขรายวิชา แรกสุดเราจะมาดูปุ่มแรกกันนะครับ ปุ่มแรกนี่ก็คือการจัดการรายวิชา กดเข้าไปเลยนะครับ เนื่องจากเรายังไม่ได้ทำกิจกรรมใดๆในรายวิชานี้นะครับ กิจกรรมที่ปรากฏในรายวิชาจะมีเพียงกระดานเสวนานะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นระบบคลังข้อสอบของรายวิชานะครับ เราสามารถเอาข้อสอบ อัปโหลดขึ้นมาได้นะครับ สร้างข้อสอบจาก Word จาก Google Form ที่เราทำ Copy ออกมาแล้วก็ อัปโหลดขึ้นไปในรายวิชาได้ เราสามารถสร้างรางวัลให้กับผู้เข้าเรียนได้นะครับ อาจจะเป็นเหมือนกับให้ดาวอย่างนี้นะครับติดดาวให้นะครับ ส่วนถัดมาตรงนี้เป็นการตั้งค่ารายวิชานะครับ เป็นการตั้งค่ารายวิชา เมนูสุดท้ายของตรงนี้ก็คือระบบรายงานข้อมูลของรายวิชานะครับ ในหัวข้อนี้เราจะแก้ไขรายวิชาก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านคลิกคำว่าแก้ไขรายวิชาตรงนี้ครับ ก็จะเข้าสู่หน้าแก้ไขข้อมูลรายวิชา เห็นไหมครับว่า ชื่อเต็มรายวิชาเป็นชื่อของเราอยู่ รหัสวิชาหรือชื่อย่อรายวิชาก็ยังเป็นชื่อของเราอยู่นะครับ ตรงนี้ท่านแก้ไขได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกในการเข้าใช้งานของ เราเอง และ ผู้ผู้ที่จะเข้ามาในเรียนเรียนในรายวิชาของเรา ตรงนี้ให้เราใส่ชื่อรายวิชาของเราเลยนะครับ อาจจะเป็น ของผมนะครับ วิทยาการคำนวณ นะครับวสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง ใส่ระดับชั้นด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา คุณครูหลายคนอาจจะสอนวิชาเดียวกันนะครับ ฉะนั้น ถ้าใส่เฉพาะชื่อวิชารหัสวิชาหรือหรือระดับระดับชั้นเนี่ย มันจะหายากนะครับ ก็เราก็ใส่เป็นชื่อวิชารหัสวิชาระดับชั้นและตามด้วยชื่อเราอย่างนี้นะครับ ส่วนรหัสหรือชื่อย่อรายวิชาก็อาจจะเป็นวสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง นะครับตรงนี้วสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งมหนึ่ง จะเป็นครู เกียรติศักดิ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตามด้วยชื่อเรา ตรงนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้ถูกต้องไหมนะครับ ก็ดูก็เช็คอีกทีหนึ่ง รายวิชานี้พร้อมที่จะเปิดให้ นักเรียนเข้ามาได้หรือยังนะครับ จะให้แสดงบนบนเว็บไซต์หรือเปล่านะครับ หรือจะซ่อนไว้ก่อนตรงนี้ก็ได้ วันเริ่มต้นรายวิชา วันเริ่มต้นรายวิชานี่เพื่อความสะดวกและง่ายต่อการจดจำว่าเราเปิดเทอมวันไหนจะช่วยเราได้มากที่สุดเลยครับ ฉะนั้นวันเริ่มต้นรายวิชาเราก็กำหนดให้เป็นวันที่เราเปิดเทอมวันแรกเลยนะครับ ยี่สิบหก ก็ใส่ ยี่สิบหก ครับ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ วันสิ้นสุดรายวิชาก็เอาวันสุดท้ายของการปิดเทอมเลยนักเรียน เรียนถึงวันสุดท้ายวันที่เท่าไหร่นะครับ เป็นสิบ มีนา ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขภายหลังได้นะครับ ต้องเป็นปีถัดไปด้วยนะครับ เดือนมีนาปีถัดไปตรงนี้ดูด้วยนะครับ ว่าเป็นปี ปีอะไร ในการแสดงปีตรงนี้มันเป็นปีคริสต์ศักราชนะครับ ก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สองพันยี่สิบสอง หมายเลขรายวิชาไม่ต้องใส่นะครับ เนื้อหา เนื้อหาคำอธิบายรายวิชาโดยย่อ อาจจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ ที่สำคัญที่สุดที่ที่จะขาดไม่ได้ก็คือตรงไหนช่องไหนที่มีเครื่องหมายตกใจแล้วก็วงกลมสีแดงนะครับ ตรงนี้ต้องใส่ให้ครบ ส่วนส่วนถ้าไม่มีเครื่องหมาย ตกใจในวงกลมสีแดงเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะไม่บังคับ แล้วคำอธิบายรายวิชาเราก็ใส่ย่อๆว่านักเรียนเรียนวิชานี้แล้วจะได้อะไรอย่างนี้ก็ได้ครับหรือไม่ใส่ก็ได้ ภาพรายวิชาอาจจะเป็นภาพท่านกำลังทำกิจกรรมนะครับ ตรงนี้ก็ ใส่ลองดูก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงปุ่มรูปไฟล์เนี่ย คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกไฟล์อัพตรงนี้ให้เลือกอัปโหลดนะครับ เลือกอัปโหลดตรงนี้ และคลิก browse ตรงนี้นะครับ ค้นหารูปภาพที่ท่านมีอยู่นะครับ อาจจะเป็นภาพท่านกำลังทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้ามา เลือกรูปเป็ดเหลืองก็แล้วกัน ใส่เข้ามา เลือกรูปได้แล้วก็คลิกอัปโหลดไฟล์เลยนะครับ ก็จะได้ภาพนี้ มีรูปแบบรายวิชา ถ้าเราสอนเป็นหัวข้อหัวข้อไปนะครับ เบื้องต้นนั้นถูกกำหนดไว้เป็นหัวข้อนะครับ หัวข้อที่หนึ่งเป็นบทที่หนึ่ง หัวข้อถัดไปอาจจะเป็นหัวข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะให้ให้แสดงกี่หัวข้อให้เป็นภาษาอะไรก็เลือกได้นะครับ การกำหนดค่าอัปโหลดไฟล์ตรงนี้ในกรณีที่เราจัดกิจกรรม ที่เป็น ใบงานหรือเป็นการบ้านนะครับ ที่ให้อัปโหลดไฟล์ภายในเว็บไซต์ได้ ไฟล์สูงสุดที่จะให้นักเรียนอัปโหลดขึ้นมาจะเป็นขนาดไหนเราก็เลือกได้นะครับ แต่อย่าให้ใหญ่เกินไปก็แล้วกันนะครับ การติดตามความสำเร็จการจัดกลุ่มนะครับ ชื่อบทบาท พวกนี้ยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คือเปลี่ยนชื่อรายวิชาให้มันถูกต้องนะครับ ชื่อย่อรายวิชาให้มันถูกต้องกำหนดวันเริ่มต้นรายวิชาวันสิ้นสุดรายวิชานะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าถูกต้องแล้วก็กดบันทึกและดูตัวอย่างได้นะครับ ชื่อวิชาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้คือการแก้ไขชื่อรายวิชา ในคลิปต่อไปเราจะมาจัดกิจกรรมในรายสำหรับรายวิชาต่อไปสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ